เจ้าสุดยอด คนตีก้องตีกอง ป่อน้อยนก คนตีก้องก็ ป่อเก่งเนาะ คนตี นี่ ป่อไหลเนาะนี่ป่อคำ ตีกองเจ้าคือตั้งใจที่จะมาทำบุญ กฐินงานครั้งนี้ขอบุญกุศลนี่ขอคุ้มครอง บ้านหัวนาทุกคนให้อยู่ดีมีสุขกันกูคู่กูคน ขอเจ้าหลวงคำแดงจุย รักษาเด้อ นี่กำลังจะมาตั้งรักนะเจ้า หลวงคำแดง จังพ่อนกำลังจะมารอ อาเจนอน จ้า วันนี้อาบุญโมทนะ ค่ะวันถึงเป็นบ้านนานะเจ้าขอเจนอนอยู่ดีไหม จ้าลานแยงเจ้า
ค่ายาง
ห้องรักค่ายางเจ้าบริจาคเจ้า
ก็ป้าจอม
นี่
เจ้าขอยืมซิม มาถ่ายรูปกับป๋าตัวกับนอนนี่
อ้าว
ไปเตี้ยป่ะไปเตี้ยเดี๋ยวขับรถ
อ้าว อ่าจังพ่อนเนอเตรียมต่อเนอเบิร์จะใส่ซองเนอพ่อนสวยๆงามๆนะเจ้า จังพ่อนเต็มที่เนอวันนี้นะ ยิ้มห้องยิ้มยิ้มน้อยเบิร์จะใส่รางวัลฮะ ยิ้มหลายๆงามๆเนอ
เห็นกล้องต้อง เป็นอย่างนี้เหรอ
กำลังจะมาจู้มาหอมกันเนี่ยเจ้า อ่าผู้ช่วยยิ้มน้อยเจ้า ยิ้มหน่อย เอ้ยบุญกุศลการกฐินวันนี้ร่วมแรงร่วมใจเนอะ อ่าอะไร
ได้แล้วได้
อ่าระมาดวันนี้เข้มขนาดนักเว้ย มาร่วมแรงร่วมใจมาล้อทำแห่กฐินวันนี้เจ้า มีจิตสถานมาหัวหน้ากันก็มากันทุกคนเจ้า บุญกุศลท่านนี่
จอม ส่งข่าวมาเพื่อใส่จังพ่อน
อ๋อค่ะ จ้า บรรยากาศกำลังดีเจ้า อ่า กำลังมาตั้งรักเนี่ยเจ้า
สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ ศาลเจ้าหลวง เชิญตั้งแถวข้างในเลยครับตั้งตั้งจากข้างในออกมา
อันนี้ป่อหนันซุ้มเจ้า
ฮัลโหล สัญญาณ อาตไทยกล้องครับหนึ่งสองแชะแชะแชะ
ดาว อาป่อบุญเพ่งเจ้า กำลัง กฐินชลบุรี
ฮัลโหล โอเค ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปตั้งขบวนข้างในนะครับ
กำลังจะเข้ามา ที่ ศาลเจ้าหลวงคำแดงเจ้า
จุดเริ่มต้นนะ
มาตั้งรักตรงนี้
ตั้งขบวนเลยจ้ะ
ตั้งไหนเจ้า แม่งามค่ะ สวยมากเลย สวยมากค่ะคุณแม่ค่ะ บุญกุศลสุดยอดเลย
ช่างค้อนช่างค้อนอยู่ตรงไหนจ๊ะอยู่ข้างหน้าข้างหลังช่างค้อน อ่า ทุกคนตะไคร้หลบตะไคร้หลบ หนึ่งสองแชะแชะแชะมองกล้องเลยครับ อยู่เฉยๆก่อน
สวยมากค่ะคุณแม่ บุญกุศลเนาะขอให้แม่นี่อยู่ดีมี